ส้มเลยไปน้องกีนเก่ามากเขามานอบนะคนเก่ากินน้นเียเลยมาอเป็นยังไงาเป็นยังไอบใจว่าเลยมน้องซาบอ่้กแนอแมนขึ้นสไปดี้พี่น้องสายดีท่ันผู้ชสมบรรดาทานตอนนี้ก็อยู่ที่ S <S <an> <S บ้านนาบางเมีเมืองพัลลัมใจเก่าก็อยู่แน่นาก,ก้อยยังโบลาณอยู่ชื่อโบราณพาไปบนเข่าเ <S an> มื่อวานเนี่ยเพิ่งอาก้อยพาไปบนเข่าเมื้อนี้วาชิมากินงั้นแกอุบเ<ก>ฟอืฟองแซ่บแกอุบเฟืองคนปลาตกคนปลาตกขึ้นนอกวันนี้ป้ามีแต่ะโมเป็นโมเ,เป็นอันนั้นเนาะโมเป็นใจเนาะโมเป็นใจทำไมไม่ได้มีประสาทไม่นี้ชื่อว่าอะไรมอนมีชิปไายใช่ไหมตอนนี้ไปอัะไรก็เมื่อวานนี้คนชื่ออะไรก่อนเนาะ ชื่อน้อยสาวน้อยมาดูการได้คลิปเขาเพิ่มที่ปลากรูไปคนเข้าชอบเพิ่มทางเมื่อวานนี้แบบนี้มีโมดูเนาะอันชื่อสาวน้อยเพิ่งมาเบิ่งให้เบิ่งลายมือให้สั้นหนึ่งนะแบบเดี๋ยวทำแนต์อยู่ได้เป็นแบบเป็นมอนะโมดูเป็นโมดูเป็นเด้ากระทึกแน่กระทึกแน่แล้วเนาะโมดูกระทึกแน่ฮ่าซิมาซิมาแล้วแต่ว่ามันก็มี่วนถึงนี้กับืวอนี้เก็จะมาจุไปเบิ่งลายมือปลากรูเพราะว่าในตอนนี้น้องมันนี้ก็ทีเป็นมอกุ้งไปเบิ่ง กายกั็ผู้ว่ามันสิเปิดประเด็นปรด็ต่อไปนะจะเปิดประเด็เอื้อมอะไรวางแผนชีวิตวางแผนชีวิตชิปไปเบิ่งนี่อะไรด้วยอนาคตด้วยเบิร์กอนาคตบอสตอนชีวิตยูทูบเบอร์กันกนเนาะไปเนิ่งไปเบิ่งเราที่คอตัดภาพไปเบิ่งตอนเพิ่นคุณดีพาเราบันี้เงินพอแจะจับพาเราบันมีเพื่อนแต่ว่าบัวเพิ่นชิยวหรือบปลาการตอนนี้คนตกจะมี้เงให้เกินบรรยากาศคนตก ฝนตกห่มเงินห่มหื่นโอ้ฝนตกแห้งาันได้กินไก่เอาฟางเลยค่ะวัานีกินไก่เอาฟางเชื่องบฝนตกโซ่พวกเข้าห่างเลยนะอาว่านี้ยังบลาบอยู่ในผาแบบคนเขายังกลับมาอีกเห็นบอส่วนใดก็ได้ออกกำลังกายโดปกติก็เห็ดเวียกเห็ดเวียกอยู่แล้วนะเอาก็เห็ดเวียกกินงเงินเขาตลอดมาด้วยการได้เปลี่ยนบรรยากาศเข้ามาปรุงยำข้าวุกเพราะข้าวสุกนี่อาจ สีซวนเอาพิ่งไปซอยเออไปป่ะไปไปกินต้มไก่ต้มไก่ตมเป็นสซซ่าได้ไหวยมะครับว้าไปไปเ <ไป S 2> ดี๋ยวนี้โดนนันกบุโดนเอาพี่น้องไปไปสามิงบุดีพนก็ตุกไปปล่อยไปดีจีพาพี่น้องเลาะบาันมีเด้อวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ฝนกับพอดีตกไปปล่อยเนาะกับบวแห้งบ่งบงค่อยพอดีเย็นๆเพี่น้องเลยกับสองมือแ้วที่เข้ามาบ้านมี่เข้ามาหาอาเพิ่งจะม้มเ,เตรียมตัวว่าสิพากันเห็ดไก่อฟางไก่อเฟืองแต่ว่าพาผลเปลี่ยนใจพี่อน้องแต่ัาเมืองตอนแรกๆแต่ว่าผ,าผ,าผลมันเศร้ากัอาชีได้เห็ดแต่ว่าตอนนี้เขาสีไป เบิ้งหมอเฮ้ยหมอเบิ้งไปเออไปให้หมอเบิ้งให้หมอเบิ้งนี่คือบรรยากาศอยู่บ้านมี่ดลยพี่น้องเขินฝนกระปุ่ใก้นี่หัวใจของกลับไปอีกหนึ่งหมู่บ้านอยู่ในเมืองพลานไซเพิ่นอยู่ปะเลยนี่เด้กพี่น้องฮานเพิ่นอยู่ในฮะอยู่ปะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนอยู่พังหัวบ้างนะเ้าวเปน็นไนเห็นบอกใครว่าอะไรยะมามาเสือติดใจเลยนี่แม่มอสาวน้อยสาวน้อยนี่เฮือนเพิ่นเพิ่นอยู่คนเดียวอยู่เทงิงบ่ไปขึ้นเทิงไป สาวนอ้อยอยู่วะป้าขึ้นขึ้นมาบุกเฮือนแม่หมอได้มไ้มนี่มาแต่ไชกจะขึ้นตะเก <c oughs> ี่ยวข้าวแล้วกลไปเชือกโอ้สบ,บายดีเออสบ,บายดี <c oughs> มาเศร้านี่ผมเห็นเจ้าลุกเกี่ยวข้าวอ๋ออย่างนีน่ทับจ้างเกี่ยวข้าวปะ คือว่านำเงินข้างอันเข่ามอพายชุกันเขาหันทผู้ไขึ้นมานังที่ตั้งที่น่เนะไปไปโอจะอยู่อยู่กับอยู่คนเดียวันนี่คนยวเดีเฮือนเฮือนคนโสดเฮือนคนโสดนั่งนี่ก็ได้แล้วกันเกันเงนะนั่งนี่แหละอเห็นเห็น่ยมัพสิ่้าถจะเป็นทาพีก่อนพี่น้อง เสียงไพ่แข้งแน่เบาวานเฮาเห็ดบอร์บอร์เมี่ได้พี่น้องมันมีเสียงไพ่แข้งแหน่ได้เพราะว่าเนี่ยคืออยู่ให้อยู่หน้าบอร์มีพี่น้องอันกุศลเองใส่เองพี่น้องจะภาษีอย่างเบิ้งแรก โอ้โหโดยไม่ได้รบปักเร่เลยเพราะเราเดินมาเสียไม่เลยบ่โม่แบโม่เลยไม่ได้ใครจะขายีเนาะฝั่งไทยเนาะเออแมนแมนแม่นแล้วประมาณนั้นเนครายก่กันไป่นา นาก้มาเ่านะอนาคตเาจาีดเยอตจะเล่นดับเงินเดนต่ซื้อ้เก้าเก้าเก้นนาอนาคตผักพวเจ้าซือิงาการจมลาลายซีของเจ้านี่จะขนาดไง่อพัาได้แบบน้อ้โนี่อ คำพานหมือนไปใช่ไหมเนเอาไปเอนคำพานบอโอ้สื่อบ้นบ้านเขาวาผูได้คำพานเป็นสื่อสื่ลินในหมบ้านพี่น้องคำพัน

โอ้นางลมกันจนลืมดังไพ่นึงเข่าไพ่จนมอดเลยขี่ไผ่ข้างนอกขี่ไผ่จ้ะเนาะอันปักห่อข้างห่อก็ได้มาแตะแส่ไหมอันมือผักพวกเอาให้อไปเกี่ยวเข่าอเกี่ยวเข่าเองบ่เออเกี่ยวเข่าเองขนตกแล้วก็ขึ้นอันเขานางน้อยมือว่านเนี่ยบ่ได้สองให้แล้วก็เห็นขนุนมา ฝนกระตกเนาะฝนกระตกน้อยหนาน้อยลังตีแหะก็บอเยตรงที่ไเห็ดน่าตที่นน้ำอายุเศ้าปีหาสามสิบห้าห้บบาดเดียวเีาสิบายเือเนะไปมกลับมาะฝนเลื่อนแลปะเมือก็เด้เมือเด้อมือหนาไปไกลชิมาเวนะไปกลมาเวเนาะฝนกระตกเป็นห้านขายเครื่องอยู่บันมีเนาะ เต็มมิจะไปจากได้เ่จอบุได้าจากได้บ่ไปสิไปเลาะก,กันเลาะลินกันเลาะลินแถวบ้านนี่กันไปางานอาเบานะ่ก็สิเป็นปพี่นอ้องเพื่อเลาะแถวบ้านมีก่อนกเดน <c oughs> <c oughs> นะจนังเด้มาเถอนะ ส่วนข้าวปลากุ้งกับใกล้ชิสุกเลยพี่น้องแต่ว่าผลมันตกอันนี้กระจิงเลือบบุรีกเกี่ยวกาคือเห็นนั่นแหละถ้าว่าเกี่ยวไปกาคือเพื่นว่าอะไรเกี่ยวปุ๊บเกี่ยวแลงน้ำมันกระบอสะดวกเดี๋ยวถ้าให้ผลเศร้าพายุวิจจิงสิมาลุยบัดเดียวจิงสิโอเคกว่าพายุเขา่าเกี่ยวเข่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยข <laughs> ่าวประิดแต่ได้เนี่ยมาแข่งผลนี่อาว่่พีน้สมมาจา <c oughs> ยาการ อยู่วันนี้วันนี้กามืันนี้กับมาแวลินน้ำแม่หมอพ่นแล้วมาถักทายเพื่อนเสียงโศกเวงเนายงกเวงกัแล้วกันแล้ว,แ,ลวแต่ผู้เสียได้พนัองเด้อบ่กุ้งกับหาซิบหาซิบเนาะเสียแน่บู้เสียแนวะไกับบัวดอกแต่าเชี่องงนอกเนาก้อยว่าขักๆกันเลยเอาลองเบ่งจักบาดกับเมื่อวานนี้กัมบมาคดเข่เบบบาซอย <laughs> ซอยเพื่อนนั่นแหละกระพอดีสามีงก็ลองเบิ้งเิันแต่ว่าเพื่อนกระท่วงเกือบถึงเนาะมาทางใดเนี่ยไปหากลับปะลองเบิ้งถ้าพนกลับพนพนเศร้าต๊กกินอาหากรสิกลับคือกันนะไอพนเศร้าก่อนตอนนี้เฮายังกลับมาได้อยู่กาบาเพิ่งพนส่วนเห็ดไก่อบเพื่องแต่ว่าพนมันตกนะ ถ้าพังเบิ่งประมาณจะตอนแรงแรงใช่ป่ะผลยังตกกระชิกับเป็นมือใหม่จริงๆใม่ไหมมั้ปิดแผนปิดแผนระวังแผนระวางแผนก็ยังดีมาเช็ดเกลือเพื่อกินแซ่บอะไรสองเสี่ยวแล้วแล้วขัดยูขัดยูเถก่อเถก่อเถก่อเถื่อโยเถื่แนวบดเถื่อแนวกัติโอกาสรอบบ้านเลยเกัติโอกาสรอบบ้านนี่ เห็ดย่างไปไหมแกฮาชิมฮาชิมดแล้วเห็ดยังกินทังนี้ปลาซีจอห็ตกินเป็นเป็นระเาด้เป็ดต่างแหงเด้อบุมนว่าเป็ดองเดิเป็ดดำๆเนี่ยเป็ดเป็ดตัางแหงเคยเห็นตะเคียนแหงนี้เป็นแหงหลังจากที่พากันไปหลอกบานมาน้องสาวก็เพิ่งตำมุ้งหุงสูกินพี่นะราเลยกินกับ ปิ้งเป็ดเนาะปิงเป็ดแห้งคกินแต่เคียดแห้งกบแห้งอันนี้ปิงเป็ดแห้งมาๆหมดแล้วซาซาูวมา้ใ่ตามาตบ้านอ๋อเเตแข่งลดเตเลยลแน่นอนขนาดอ่เเลยเอาีหนาบงนี่าตโชมือไผนงนยคือเก่าอืมเบิ่ง สมนาคนต่ำแซ่บแสบแซบดีเลยหาพี่น้องไหมน้อกินตำมุงเดลืวกับพากันน่งพักพรจะก่อนพี่น้องเน่อนพี่น้องขอตำนีในเด้ตำนีจังไดมวานหวานบ่มือนี่ใชเป็นบาวานเลยตอนนี้่บแซ่แต่ว่าันหวานนั่งหนึ่งเด้อ Không, xem. không bọn em ở trong mặt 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 làm sao Ê... chạc chạc cho nên mặt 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 ừ. rồi, mặt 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 luôn. mặt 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 nè nè. mặt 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 nọc mặt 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 bớt, mặt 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 บว่าจะกินไก่อบเพื oh, on, well, ่องกับบุรีกินพี่น้องบุรีกินจำจนมั่นแต่ว่าในเต็มหดมัอนี้ก็ยังบได้กินเป็นเป็นเมื่อเออเป็นเื่อเออเอาซักสองสามมือเลยน้องที่เข่ามาเข่ามาแล้วกันมากินเข่ากินหน้ากินอะไรเป็นเนี้ยเป็นเนี้ยอบใจว่าเ็อยู่แล้วก็น้องสาวแล้วกัน amen อด้เลยค่าเี้ยค่าแนงมันเป็ปล่านัมไ่มเนาะมืไหมิกนยังมาลดาาาโล้มาลูมาลูกมาลูมาลูมาลูมาลดมืมืนเมานทุกคนนี่แหละเากินข้าวมาี่เลยมาเออขามียังเลเนาะข้าวกปั้นข้าวใหม่ เผาใหม่เด้อยนี่ค่ะนี่เผาเผาเองแต่ตอนทำยังดีพี่น้องตอนทำกม่ต้งคุนโอ้ยพี่คนกินแซ่บอาหารบ้านเฮาพี่น้องอาหารบ้านเฮากันได้นี่แหละตะมะฮุงข้าวมันเป็นน้องตะมะฮุงขึนไก่เนี่แมนแมนเป็นการตอนทำย่างดีพี่น้องอาหารการกินบริขาดบริขาดมือหนึ่งกินชามสีห่อพุ่นจนจีเป็นหมูละมากเพียง เาพน่จไกดอสำหรับที่นี่การใได้ขอลาไปก่อนใน้องใจเก็เรื่อนไปด้ยแต่ใได้เดินทางกลับบ้านสีเมืองหลายๆพี่น้องขอบใจบ๊วยมาตานองสาวขอบใจกันขอบใจหลายๆเด้อขอบใจทุกคนมาอไหโลดโอเคโย่เอาไปบิ่งคลิปอันยังใครอบโลงอบอบโลกบ่ อบกระปิดนี่แหละอบกะปิดเนาะอบกระปิดในส่องเอาเป็งพี่น้องเมื่อนคิดเมื่อนเนาะท่ล้วภาษาภาษาอีกนอนนอนเนาะสำหรัดวันนี้ไปก่อนนี่เป็นอย่างนี้ต้องขอขอบใจขอบคุณทุกท่านที่ม่ดูใจกันอที่กลัมาติดตามมาช่วนปีนฝากช็อตนั่นเลยเพื่อนอากุยฝากนั่นเลยพี่น้องเด้อลาไปก่อนจ้าพี่น้องอยู่ดีแม่งายสู้ทุกคนสะไปดี